MR. AsiaCare สวัสดีครับ อีกปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผู้ขับขี่อาจจะพบเจอบนท้องถนน คือปัญหายางแตกยางระเบิดระหว่างขับขี่นะครับ ยางแตกยางระเบิดเนี่ยครับสาเหตุน่าจะเกิดจากในส่วนของ 1. การบรรทุกน้ำหนักที่มากเกินไป 2. ยางมีระยะเวลาที่เก่าเกินไป 3. เหยียบตะปูหรือเหยียบของมีคม หรือการใช้งานที่หนักเกินไปสำหรับยางนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของ ยางที่เสื่อมสภาพเนี่ยครับวิธีการสังเกตยางก็คือ ปกติยางก็จะมีดอก แล้วก็ระยะปีหรือการใช้งานเนี่ยครับเขาก็จะกำหนดไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับคือสังเกตด้วยตาเปล่าก่อน หรือว่าต้องการตรวจเช็คก็ให้นำเข้าที่ศูนย์บริการหรือว่า B-Quik ทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามข่าวสารข้อมูลดีๆ จาก AsiaCare Warranty ของเราได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับ ขอบคุณครับ